เมืองฟ้าแดดสงยางโปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมภูไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี พี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นไปเบิ่ง ข้าวอยู่นาปลาอยู่น้ำอีสานล้ำกำสมบูรณ์ ทางน้ำใจก็พูนล้นต่อทุกคนบ่ถิ่มปล่อย โคกหนองนาครูพอลล่า มีทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ แบ่งพื้นที่ทำโคกหนองนา แบ่งเป็น สาม ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ปลูกไม้ผลสลับไม้เศรษฐกิจ เช่น มะม่วง มะนาว ฝรั่ง ขนุน สลับกับต้นสัก พะยุง ยางนา ประดู่ ส่วนที่สอง ที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ปลูกผักไว้กิน ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนที่สาม ขุดแปลงโคกหนองนา โคก ปลูกป่าสามอย่างร่วมกัน เช่น ต้นยางนา ต้นจิก ต้นติ้ว กล้วย มอนเบอรี่ ผักหวานเป็นต้น หนอง เลี้ยงปลา เช่น ปลาดุก ปลาตะเพียน นา ทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี เมื่อปลูกป่าไปแล้วผลพลอยได้คืออาหารป่า เช่น เห็ดป่า เห็ดระโงก ปลา ข้าว ผักป่า ก่อนการทำโครงการได้ปรึกษาทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะเจ้าของตัวจริง คือ แม่ เพราะต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้เป็นไปตามแบบที่กำหนด เพื่อทำความเข้าใจในการทำโคกหนองนา จึงติดต่อขอเข้าร่วมโครงการกับพัฒนาชุมชน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เนื่องจากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวนมาก จึงได้รับโอกาสเข้าร่วมการอบรมในรุ่นที่ สิบ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำโคกหนองนาครั้งแรก ได้ร่วมกิจกรรมการเกษตรที่เรียกว่าโคกหนองนา เป็นการเปิดโลกจากบทเรียนสู่ชีวิตจริง วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มโครงการ มีการวางแผนออกแบบแปลง เนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่สูงแห้งแล้ง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ต้องปลูกป่าไม้แบบเลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด เลียนแบบธรรมชาติณที่นี้คือ ปลูกแบบให้มีพืชหลายชนิดในพื้นที่เดียวกัน ไม่คำนึงถึงระยะในการปลูก ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาครูพอลล่า มีผลการดำเนินงานได้แก่ หนึ่ง ผลการดำเนินงานเป็นรูปธรรม ประชาชน ชุมชนได้รับประโยชน์จากการดำเนินงานอย่างชัดเจน โคกหนองนาครูพอลล่า ได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจได้เข้าศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมโคกหนองนา เช่น คณะศึกษาดูงาน ประชาชนที่สนใจ นักเรียน นักศึกษา เป็นต้น สอง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ร่วมบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้ให้ประสบผลสำเร็จ โคกหนองนาครูพอลล่า ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชน อำเภอสหัสขันธ์ ได้รับการสนับสนุนจากอำเภอสหัสขันธ์ในการเป็นศูนย์เรียนรู้ สาม ประชาชนในพื้นที่นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวัน เกิดผลเป็นรูปธรรม นำความรู้เรื่องโคกหนองนาไปสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สี่ การจัดสถานที่ของศูนย์เรียนรู้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอื้ออำนวยต่อการเข้าเยี่ยมชมหรือศึกษาเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง มีป้ายแนะนำสถานที่ สอง เผยแพร่เพจ เฟซบุ๊ก สาม มีสถานที่จอดรถ สี่ มีสถานที่จัดประชุม ห้า การถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้สนใจทั่วไปและหน่วยงานองค์กรต่างๆ โคกหนองนาครูพอลล่าขอขอบพระคุณพัฒนาชุมชนอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ให้โอกาสไปเรียนรู้กิจกรรมโคกหนองนา ขอขอบคุณครอบครัวที่ช่วยดูแลพัฒนาโคกหนองนา ขอขอบคุณสถานศึกษาและชุมชนที่ไว้วางใจเข้าร่วมศึกษาดูงานกิจกรรม หวังว่ากิจกรรมโคกหนองนาครูพอลล่าจะมีประโยชน์ต่อเยาวชน ประชาชน และประเทศต่อไป